พรจากแม่ฟาร์ม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ผลิตภัณฑ์หลักกล้วยดิบอัดเม็ด กระบวนการที่ต้องการปรับปรุง คือการอัดขึ้นรูปให้เป็นเม็ด แนวทางการพัฒนาและนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปประยุกต์ คือการออกแบบและพัฒนาระบบอัดเม็ดกล้วยผง การออกแบบเครื่องอัดเม็ดกล้วยผงสำหรับพรจากแม่ฟาร์ม เพื่อให้มีระบบที่สามารถทดแทนการทำงานแบบเดิมที่ใช้แรงกดจากข้อมือของผู้ปฏิบัติงานได้ เทคโนโลยีที่นำไปประยุกต์ใช้ เครื่องอัดขึ้นรูปเม็ดกล้วยผง หลักการทำงาน หนึ่ง โครงสร้างของเครื่องที่ทำหน้าที่กำหนดและยึดตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆ สอง แม่พิมพ์ของกล้วยผงอัดเม็ดจะช่วยกำหนดรูปร่างลักษณะของผลิตภัณฑ์ สาม มอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่หมุนเพื่อให้กลไกของเครื่องให้เกิดแรงกดลงไปที่ผงกล้วยจนอัดขึ้นรูปเป็นเม็ด สี่ ก้านกระทุ้งทำหน้าที่กระทุ้งกล้วยอัดเม็ดออกจากตัวแม่พิมพ์ วิธีการใช้เครื่อง นำผงกล้วยใส่ในกรวยบรรจุให้พอดีกับความต้องการผลิต สอง กดปุ่มเปิดเครื่องเพื่อให้มอเตอร์ทำงาน สาม เมื่ออัดเม็ดขึ้นรูปออกมาจากแม่พิมพ์แล้ว กล้วยผงอัดเม็ดจะไหลลงสู่รางลำเลียง ให้เก็บไปไว้ในภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับทำการบรรจุภัณฑ์ สี่ เมื่อผลิตเสร็จตามจำนวนที่ต้องการให้กดปุ่มปิดการทำงานของมอเตอร์ ห้า ทำความสะอาดเครื่องให้เรียบร้อย สรุปการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะของพรจากแม่ฟาร์ม สามารถเพิ่มผลิตภาพการผลิตได้ จากอัตราการผลิตก่อนปรับปรุง ใช้เวลา ห้าจุดห้า ชั่วโมงต่อรอบ จำนวน ห้าร้อย เม็ด ลดลงเหลือ หนึ่งจุดสอง ชั่วโมงต่อรอบ หรือคิดเป็นการเพิ่มผลิตภาพร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งแปด และคิดเป็นมูลค่า สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อปี โดยยังไม่ได้พิจารณาถึงต้นทุนพลังงาน เนื่องจากการใช้กำลังไฟฟ้าสำหรับการขับเคลื่อนเครื่องจะไม่สูงมาก และสามารถชดเชยในการสูญเสียจากอาการบาดเจ็บของผู้ปฏิบัติงานได้ ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สอง พิษณุโลก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม